皆さんこんにちは。จิตใจเราต้องกล้าแข็งดังหินผานะครับมินาซังเคียววะนิจูคิวคะนะครับบทที่ยี่สิบเก้านิจูคิวคะมาเดะเบงเคียวชิเตอิมัสเนะโยกุกัมบาริมัสตะเนะมินาซังนะครับทุกคนเก่งกันมากเลยเรามาถึงบทที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับเชื่อเลยว่าใครฟังครบสามสิบบทนะก็จะได้ในเรื่องของพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวบทใหม่นะฮะก็คือเราจะเริ่มเป็นบทที่หนึ่งของมัธยมปลายนะฮะ มัธยมปลายม สี่ ม ห้า ม หก ของภาษาญี่ปุ่นนะครับเอ่อเซนเซทำให้เนี่ยทั้งหมดสามสิบบทเนี่ยเพื่อเป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นเป็นเป็นพื้นฐานก่อนนะครับเป็นพื้นฐานเนาะเออแล้วก็จะส่งต่อไปยังแบบชั้นที่มันสูงสูงขึ้นนะครับแล้วก็จะพัฒนาในเรื่องของแบบสื่อการสอนที่แบบสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นกันดีกว่าเนาะสกินินะครับ สกินิอิคิมาโช ไปกันต่อเนาะอ่ะคำว่าวันนี้เราจะพูดคำว่ามีหรือไม่มีเนาะวันนี้คำศัพท์ก็สำคัญนะครับมีหรือไม่มีในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย จะแตกต่างกว่าภาษาไทยนะครับเพราะว่าภาษาไทยคำว่ามีเนี่ยเราสามารถพูดว่ามีคนมีสิ่งของมีนู่นมีนี่มีดาวมีพระจันทร์อะไรเงี้ยได้หมดแต่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะแยกความว่ามีออกเป็นสองแบบนะครับ แบบหนึ่งคือสิ่งมีชีวิตกับแบบสองคือสิ่งสิ่งไม่มีชีวิตวันนี้เราจะมาพูดถึงการมีแบบสิ่งไม่มีชีวิตคือจะใช้คำศัพท์คนละตัวเห็นไหมญี่ปุ่นเขาแบบละเอียดเนาะอ่ะพูดถึงสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ อ่าก็ อย่างเช่นแบบพวกสิ่งของบ้านตึกอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือคำว่าอาริมัสกับอาริมาเซ็งนะครับมีแล้วก็ไม่มีอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คำว่าอาริมัสเนี่ยแปลว่ามีนะครับใช้กับอะไรได้บ้างนะฮะก็คือใช้กับสถานที่นะครับสถานที่ เหตุการณ์แล้วก็ต้นไม้คือต้นไม้ในทางวิทยาศาสตร์อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะนะครับสมัยก่อนเขาไม่รู้ว่าต้นไม้มีชีวิตเนาะเพราะฉะนั้น คนญี่ปุ่นเองก็นับว่าต้นไม้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าพูดว่ามีต้นไม้อ่ะนะครับเราก็จะพูดว่าคิกะอาริมัสนะครับคิ อืม สงสัยต้องปรับจริงๆแล้วแหละ อ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะก็พูดถึงมีต้นไม้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า อย่างเช่นนี่คำว่าตามประโยคนี้นะครับคาบังโนะนากะนิคาบังโนะนากะนิคือหมายถึงว่าหนังสือนะเอ้ยในกระเป๋านากะนิคือแปลว่าด้านในนะครับคาบังแปลว่ากระเป๋านะครับคาบังโนะนากะนิฮงกะอาริมัสคาบังโนะนากะนิฮงกะอาริมัสก็หมายถึงว่ามีหนังสืออยู่ในกระเป๋าถ้าไม่มีเราจะพูดว่าอาริมาเซ็งนะครับถ้าไม่มีเราพูดว่าอาริมาเซ็งเราจะพูดว่ามีอะไรเนี่ยเพียงเราก็แค่เอาคำนามมาใส่ตามด้วยประโยคคำว่างะอาริมัสนะครับงะอาริมัสอย่างเช่นเราจะพูดว่าเรามีเรามีอ่ะมือถือนะครับเคไตเด้งว่างะอาริมัสมีอะไรเราก็ใส่คำว่างะอาริมัสฉันมีเงินนะโอคาเนกะอาริมัสโอคาเนกะอาริมัสหรือเราจะพูดว่าเออเรามีรถอ่าเรามีรถยนต์นะคุรุมากะอาริมัสคุรุมากะอาริมัสก็เพียงแค่ไปหาศัพท์แล้วมาเติมคำว่างะอาริมัสนะครับทีนี้ในประโยคเองเนี่ยโนะนากะนิเนี่ยโนะเป็นตัวขยายนามกับนามนะครับนากะนี้ก็เป็นคำนามเหมือนกันที่แปลว่าด้านในนะครับเพราะฉะนั้นในกระเป๋าเนี่ยนะครับมีหนังสืออยู่เนาะอันนี้ก็คือตัวอย่างประโยคถ้าเราจะพูดบอกว่า <coughs> มันจะเขียนได้ไหมเนาะเซนเซก็ไม่แน่ใจเพราะว่ายังไม่มีเวลาไปเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวขอดูได้ไหมเนาะอ่ะอย่างเช่นเราจะพูดบอกว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋าโอ้มันไม่ติดจริงๆอ่ะไม่ติดอ่าคาบังโนนากะนี้อันนี้ขอเขียนคันจินะครับคาบังโนนากะนี้โอคานิงะอาอาริมัสนะครับอ่าเนี่ยเราจะพูดว่าแบบมีอะไรเราก็ใช้คำว่างะอาริมัสอย่างเงี้ยได้ตลอดหรือเราจะพูดบอกว่าเรามีเสื้อผ้าสวยนะครับเสื้อผ้าสวยเสื้อผ้าก็คือคำว่าฟุกุฟุกุโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะคำว่าสวยก่อนนะครับก็คือคิเรคิเรนะนะฮะฟุกุงะ ありますอ่าคิเรนะฟุกุกะอาริมัสแปลว่าฉันน่ะมีเสื้อผ้าสวยนะครับอ่าหรือเราจะพูดว่าเรามีรถราคาแพงนะครับเรามีรถราคาแพงนะฮะรถก็คือคำว่าคุรุมะราคาแพงคือเป็นคำคุณศัพท์ใช่ไหมครับคือคำว่าตะไคร่นะครับตะไคร่เหมือนตะไคร้นะฮะตะไคร้ก็ราคาแพง <laughs> วิธีการจำนะทุกคนวิธีการจำเนี่ยให้เราจำสิ่งที่แบบเหมือนใกล้ตัวจำเป็นตลกตลกก็ได้ให้เราสามารถเชื่อมโยงความจำได้นะครับอย่างตะไคร่เนี่ยตะไคร่เนี่ยอารมณ์เหมือนตะไคร้นะอันนี้ครูเซนเซจำเองนะครับตะไคร้ก็คือแบบมันไม่ใช่ผักราคาถูกใช่ไหมมันแพงกว่าผักอื่นๆนะครับก็ตะไคร่นะครับรถยนต์นะครับอ่าเดี๋ยวเซนเซเขียนคันจิให้ดูนะรถยนต์คุรุมะนะครับนี่คันจินะอ่านว่าคุรุมะคุรุมะงะนะตามด้วยคำช่วยงะตลอดนะครับแล้วก็เพิ่มคำว่าอาริมัสอย่างนี้นะอาริมัสแต่ทีนี้สมมติว่าอ่าเราเป็นสมมติว่าเราเป็นคนขับรถเนาะแล้วตำรวจถามว่าคุณมีใบขับขี่ไหมคุณมีใบขับขี่ไหมเราก็เติมเพียงแค่ว่าอาริมัสกะลงไปแค่นั้นเองนะครับว่าเป็นการถามว่ามีไหมใบขับขี่เรียกว่าอุงเต็งเมงเคียวโชนะครับอุงเต็งแปลว่าขับรถนะครับอุงเต็งนะครับแปลว่าขับรถเมงเคียวโชนะฮะอันนี้ใบอนุญาตขับรถนะอุงเต็งเมงเคียวโชงะอาริมัสกะอ่านะใครยังเขียนไม่คล่องต้องฝึกเขียนให้คล่องนะครับอ่าแบบอ่าตำรวจก็อาจจะถามนะครับว่าคุณมีใบขับขี่ไหมอุงเต็งเมงเคียวโชงะอาริมัสกะอุงเต็งเมงเคียวโชจะถ้าเป็นบางครั้งเขาก็ใช้คำว่าวะนะครับเพื่อเป็นการระบุเรื่องที่จะคุยว่าแบบอุงเต็งเมงเคียวโชวะอาริมัสกะเป็นการเหมือนเริ่มต้นบทสนทนาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้งะไปตลอดงะนี่คือเป็นการแบบอธิบายแสดงทั่วไปว่ามีอย่างนั้นมีอย่างนี้นะครับอ่ะเรามาดูเนาะถ้าเราจะพูดบอกว่าไม่มีนะฮะไม่มีอย่างเช่นเราก็เติมคำว่าอาริมาเซ็งอาริมาเซ็งเช่นประโยคนี้ครับประโยคนี้นะครับโอคาเนะงะอาริมาเซ็งโอคาเนะงะอาริมาเซ็งหรือเราบอกเราไม่มีเวลาก็คือจีกังงะอาริมาเซ็งจีกังงะอาริมาเซ็งนะครับอ่าเนี่ยเนาะเพียงเท่านี้หรือเราบอกว่า อ่ะเดี๋ยวเซนเซยกตัวอย่างต่อดีกว่าเนาะ บทนี้ไม่ยากอยากให้ทุกคนแบบใช้คำว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นอะเวลาเริ่มต้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เลยนะครับมันจะ ใช้เวลานานแค่ช่วงแรกแค่นั้นเองอ่ะ <coughs> หนึ่งนะฮะ อ่ะเซนเซยกตัวอย่างคำว่าอาริมาเซ็งเนาะ เอ่อถ้าเราจะพูดว่าเราไม่มี เราไม่มีอะไรดี เราไม่มี นาฬิกานะครับเราไม่มีนาฬิกานะครับเราก็พูดว่าโตเค นาฬิกาคือโตเคนะครับโตเค งะ งะนะครับอาริ มาเซ็งอ่าเห็นไหมแค่นี้เราก็สามารถพูดได้แล้วว่าเราไม่มีนาฬิกา หรือเราจะพูดบอกว่า เราไม่มี ไม่มีมือถืออ่าเราไม่มีมือถือนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้เอง เราไม่มีมือถือนะฮะก็เป็น เคไต เด้งวะ โทรศัพท์มือถือนะฮะเด้งวะแปลว่ามือมือถือเด็กเคไตแปลว่าแบบพกพาเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ที่พกพาได้คือโทรศัพท์มือถือเคไตเด้งวะ งะ อาริ มาเซ็งนะถ้าในอดีตเราก็จะพูดว่าเคไตเด้งวะงะอาริมาเซ็ง เดชิตะอย่างนี้ก็ได้นะครับเคไตเด้งวะงะอาริมาเซ็งเดชิตะนะครับอ่ะ เรามา เข้าสู่เรื่องโมนิดนึงนะฮะ เอ่อภาพที่ทุกคนเห็นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเกงจิโมโนกาตารินะทุกคนเกงจิโมโนกาตาริเนี่ยเป็นวรรณกรรมชิ้นเอกในภาษาใน อ่าของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ คนที่ คนที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นผู้ประพันธ์นะน่าจะชื่อว่ามูราซากิชิกิบุนะครับมูราซากิ มุราซากิชิกิบุ เดี๋ยวเขียนแล้วมันไม่ขึ้นเนาะมูราซากิชิกิบุนะครับก็ได้ประพันธ์เรื่องวรรณกรรมชิ้นเอกของญี่ปุ่นนะครับก็คือชื่อเกงจิโมโนกาตาริเนื้อเรื่องเนี่ยก็เกี่ยวกับความรักในราชสำนักของหนุ่มๆสาวๆนะครับแล้วก็เป็น อารมณ์นวนิยายนะที่ยาวมากไม่แน่ใจว่าแบบยาวที่สุดในโลกหรือเปล่าหรือเปล่านะเป็นนวนิยายนะครับก็ยาวมากเลยนะครับใครสนใจก็ไปหาดูได้นะครับเกี่ยวกับเกงจิโมโนกาตารินะครับก็ ดูในแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะลองมาศึกษาดูนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นเนาะแล้วก็วิธีคิดสังคมในสมัยนั้นนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้จบบทเรียนในเรื่องของอาริมัสแล้วก็อาริมาเซ็งนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้า